เอาละครับก็สวัสดี ซี เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke Saga เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกมนี้แล้วก็อนาคตของช่องของผมนะต่อๆไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้จะจบลงแค่นี้หรือเปล่าก็ ก็น่าจะมาถึงทางตันแล้วนะครับ ก็ ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นก็ผมก็จะเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ผมเล่นมาถึงป่านี้แล้วเนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ยเวลร้อย master สองร้อยสี่สิบก่อน ผมจะเลิกเล่นไม่ได้ยังไงครับท่านผู้ชม น่ากว่าจะเล่นไม่ได้ผมเล่นมาประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะเกมนี้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คือโคตรลำบากอ่ะ ผมจะเลิกไปได้ง่ายไม่ได้หรอกครับผมเกมนี้นะ แล้วก็มันเป็นเกมที่ผมรักด้วยนะฮะ เป็นโปเกมอนเนี่ยผมดูตั้งแต่เด็กนะฮะ ติดงอมแงมเลยแหละนะครับผม ผมก็อยากจะแบบ สะสมโปเกมอนให้ได้แบบทุกตัวที่ผมแบบชอบอ่ะ ก็อยากเล่นให้แบบ ให้ได้ทุกตัวนะฮะ ผมก็จะเล่นแบบเกมนี้ให้มันยาวๆนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายว่าผมจะทำไงกับเกมนี้นะครับ ต่อๆไปผมจะทำตัวอะไรให้ อ่า มันเป็นร่างที่แบบสุดยอดนะครับ ต่อๆไปก็อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะ ตอนนี้ผมมีทีมตัวนี้ฮะ ทีมหลักของผมนะฮะ นี่ก็เป็นทีมที่สองนะครับผม อ่า ที่ที่รู้ว่าผมอยากทำทีมผีนะฮะ ในทีมแรกแล้วก็ทีมสองสายฟ้าและทีมสามเป็นทีมบินนะครับผม ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็ทีมแรกเดี๋ยวก่อน ไหนวะ ทีมแรก อ่า นี่ฮะ ทีมผีผมก็จะมีประมาณนี้ฮะ นี่ ทีมผีผมนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือตัว master อีกตัวเดียวนะฮะ ที่ยังไม่ครบนะครับ อ้าว เกมเน็ตผมกากอีก เวรกรรมนะ อ้าว ตัวนี้ก็มี โอ้ เวรกรรมทำสอง นะฮะ นี่ฮะ ทีมแรกของผมทีมผีนะ เหลือเป็นตัว master อีกตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ทีมสายฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็ ไลโคอะไรไลโคนะฮะ ตัวอะไรเนี่ย ผมก็เปลี่ยนร่างเป็น อ่า ร่างแฟดหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ทีม ทีมบินผม เหลือโฮโอนะ ที่ยังไม่เป็นร่างแฟดนะผม ตัวอื่นก็เป็นร่างแฟดหมดแล้ว แล้วก็ลูเกีย อ่ะ เป็นร่าง master แล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนนี้แป๊บนึง อ่า ให้เป็นทีมหลักของผมก่อนนะครับผม เนี่ยเน็ตผมไม่ค่อยดีนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน อ้อ เน็ต โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดีแล้วด้วยฮะ ต้อง ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ผมใช้ประมาณ ประมาณ สาม ปีได้แล้วนะครับผม ต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วล่ะ แต่ว่าผมยังไม่มีเงินนะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมซื้อโทรศัพท์ ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ จะได้ยอดวิวจะได้ถึงไวๆนะครับผม อ่า ตัวดิสโก้ของผมตอนนี้ก็มี สี่สิบแปด แล้วนะฮะ ขาดอีกเยอะเลยล่ะ แล้วก็ตัวสายฟ้าของผม นะ ใกล้จะครบแล้วล่ะ น่าจะเป็นตัวสายฟ้าที่ผม ผมน่าจะได้นะ ตัวนี้ ซาลาโอล่า อีกนิดเดียว แล้วก็เลกูซ่า ตอนแรกผมจะเอามาทำทีมบินนะครับผม แต่ว่าดูทรงแล้วมัน มันต้องใช้เพชรในการสุ่มอะ ตอนแรกมัน มันสุ่มได้สบายๆเลยแหละ นะ ผมแลกแบบสบายมากได้แค่ สิบหก อันนะ แต่ตอนนี้มันต้องใช้เพชรแล้ว ผมว่าผมไม่น่าจะเอาเลกูซ่ามาทำแล้วล่ะนะครับผม ก็น่าจะมีโฮโอ ลูเกีย แล้วก็ยักษ์เขียวนะ ที่จะทำทีมบินของผม นะ แล้วก็ แล้วผมจะพูดเรื่องอะไรอีก อ่า ในตอนนี้ แผ่นซีดีครับผม ตอนนี้ My Shadow ของผมก็มีประมาณนี้นะฮะ มีสีทองสองอันนะ ตอนแรกผมอยากได้ไอ้ ไอ้อันสุดท้ายของเขาอะ ให้มันเป็นสีทองก่อนอะ แต่ว่านะ โห ผมเสียไปกิจกรรมครั้งก่อนผมเสียไปประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ได้อะ นะ ก็ได้ประมาณนี้อะ แล้วตัวอื่นก็นะฮะ ตามยถากรรม ยังไม่สุดสักตัวเลย เนี่ยทีมบินผมก็จะไว้ที่หลังนะ ผมจะเล่นทีหลังเลย เดี๋ยวต้อง ต้องเอาทีมผีแล้วทีมสายฟ้าก่อน อ่า ตอนนี้ผมอันสุดท้ายผมได้แล้วนะฮะ ตัวอื่นก็ต้องพยายามต่อไปนะครับผม ต้องเอาทีมผีก่อน เป็นทีมหลักนะครับผม อ่า แล้วอีกตัว ยักษ์เขียว อ่ะ ยักษ์เขียวผมได้เรียบร้อยนะฮะ ผมสุ่มมาไม่ถึงสิบครั้งก็ได้แล้วอ่ะ โคตรดีอ่ะ เห็นว่าหลายๆคนสุ่มโคตรหลายครั้งเลยกว่าจะได้นะฮะ ผมสิบครั้งเอง โคตรโชค โชคดีมากเลยอ่ะ ผมอ่ะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ <laughs> โอ้ เซ็งนะครับ โคตรเซ็งเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปเกมอนของผมเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม นี่ โปเกมอนผมก็ยังไม่ถึงล้านห้าเลยนะครับ ก็จะพยายามทำให้เยอะต่อๆไปนะฮะ พลังให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็จะหา ผมก็จะเล่นต่อไปให้แบบให้อัพหา หากิจกรรมอะไรให้เขาให้ให้อัพให้ได้เยอะๆ จะได้สู้คนอื่นได้นะครับผม จะได้เป็นแข่งกับคนอื่นได้สักที ตอนนี้ก็ โอ้ อยู่ลองลอง ลองลองเขาอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย นี่โปเกมอนของผมนะครับ ก็มีประมาณนี้ นะ ตื้อที่ผมอยากได้ก็มีพอสมควรนะ แต่ว่านะค่อยๆเก็บเพชรไป ตอนนี้เพชรมันหายากนะผม ผมใช้ไปแล้วกิจกรรมก่อนหน้าเนี้ย เดือนนี้กับเดือนแล้วอ่ะ สองรอบก่อน สองถึงสาม ครั้งได้นะ ผมหมดไปเยอะด้วยอ่ะ นะครับ หมดไปกับไอ้อะไรนะ ทีมผีของผมนะครับ My Shadow งี้ กิราติน่างี้นะครับผม ก็หมดไปเยอะพอสมควรเลยล่ะ ก็ตอนนี้ก็พยายามเก็บเพชรให้ได้เยอะๆนะ รอ รอตัวที่ผมต้องการในครั้งหน้ามานะครับผม เดี๋ยวขอสุ่มแป๊บ โอเค อ่า แล้วก็ฟาร์มของผมถ้าใครอยากดูนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ฟาร์มผมก็จัดของกระจอกกระจอกนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้เพชรเลยแม้แต่นิดหนึ่งนะฮะ ก็พยายามเก็บเก็บเอาจากที่เขาแจกให้ ไม่ก็จะซื้อที่มันเป็นเงินอ่ะ จะซื้อมานะครับผม ก็ผมว่าใน ใน ในฟาร์มผมก็มีประมาณนี้ สี่ตัวนะครับ ก็พยายามอัพให้เต็มนะฮะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไปพลางๆนะครับผม ขอเก็บเกี่ยวแป๊บนะ เกมนี้ผมก็จะมาทำประมาณนี้นะฮะ ก็จะเล่นต่อๆไปแบบ ให้ตัวที่ผมแบบชอบอะ ให้ทีมที่ผมอยากทำอะ ให้ ให้มันเป็นร่าง master หมด แล้วก็ แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบ อะไรร่างแดงอะ แล้วถ้ามีตัวอื่นมาก็จะค่อยๆทำต่อไป ทำทีมอื่นต่อๆไปนะครับผม นะ เดี๋ยวขอปลูกผักแป๊บนึง อันนี้ด้วย อ่า เยี่ยมยอดครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูบ้านเลี้ยงยูเนียนนะผม ถ้าใครอยากดูนะว่าผมมีตัวอะไรบ้างนี่ ก็ประมาณนี้เลย ขอเก็บเกี่ยวแป๊บนึง ให้ข้าวมันด้วย โอเค นี่ฮะ ยูเนียนของผมก็มีประมาณนี้เลยฮะ ไลโคนะ สองตัว มีโฮโอหนึ่งตัวนะครับผม ไลโคสองตัว โฮโอหนึ่งตัว แล้วก็มีอะไรวะ คาเมล นะครับผม แล้วก็ซินิกาเมะนะฮะ ถ้าผู้ชมจะดู ดูรู้ว่าผมเอาเป็นโบนัสทั้งหมดนะฮะ นี่ผมจะมีโบนัสทั้งหมดเลย จะมีโฮโออยู่ตัวเดียวที่เป็นแบบข้าวแตนนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการให้แบบให้ได้ไอเหรียญน่ะเยอะที่สุดนะครับผม ผมลองดูแล้วล่ะ มันจะได้เหรียญ เหรียญเยอะที่สุดแล้วนะครับผม ไอ้โบนัสทั้งหมดอะ แล้วก็จะได้ข้าวแตนส่วนหนึ่ง แล้วก็เพชร เพชรอีกประมาณ ห้า ห้าเพชรนะครับผม ต่อ ต่อหนึ่งครั้งนะฮะ ต่อไปชั่วโมงอ่ะ จะได้เพชรประมาณห้าเพชรหนึ่งนะครับ ตัวหญิงก็ไอเหรียญยูเนียนก็ประมาณห้าร้อยนะครับผมจำไม่ผิด ไอแต่เข้าแต่นี่ผมไม่ได้รับนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ แต่ก็ค่าก็เหรียญนี่ก็ได้ประมาณห้าร้อยหกร้อยขึ้นไปอ่ะ ผมก็ไม่ได้ละเอียดเลยขนาดนั้นนะฮะ ก็ผมจะมาดูคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูอันดับของผมนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับแปดของเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟที่ สี่ร้อยสิบแปด นะครับผม อ่า อันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมก็หล่อฮิๆนะฮะ อันดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันดับสอง อันดับสามก็ตามมาเรื่อยๆ ผมอยู่ที่อันดับแปดนะครับผม ก็ผมก็ยังกระจอกอยู่นะฮะ ในเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟที่หนึ่ง สี่ร้อยสิบแปดนะครับผม อยู่ ผมอยู่เซิร์ฟนี้นะฮะ ถ้าใครอยู่เซิร์ฟนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับผม นี่ แล้วก็ผมอยู่กิลด์ อ่า โควิดสิบเก้า นะฮะ กิลด์ชื่อกิลด์คือแบบ อื้อหือ นะ อลังการงานสร้างนะฮะ เหมาะเจาะกับยุคนี้สมัยนี้เลยครับผม นะ ชื่อกิลด์ผมสุดยอดนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขอเล่นนี้แป๊บนึง ระหว่างที่รอผมเล่นอันนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายว่าอนาคตต่อต่อไปผมจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ผมก็จะไม่มีเกมโปเกมอนอย่างเดียวหรอกครับผม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็ผมก็จะมีเกมอื่นบ้างมาแซมๆบ้างนะครับผม เพื่อแบบหาผู้คนเข้ามาใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วก็ถ้าผู้ชมจะเคยเห็นว่าผมจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะที่เป็นแบบรีวิวของกินน่ะ ผมก็เคยทำไว้อยู่หนึ่งคลิปนะครับผม ที่จริงอ่ะ อ่า ที่ผมจะทำก็คือจะมี อ่า รีวิว รีวิวต่างๆที่ผม ที่ผมจะทำเนี่ย ผมไม่ทำแบบแค่เกมแบบอย่างเดียวหรอกครับ ก็จะมีแบบเกมอื่นๆบ้างนะ ตามที่เคยเห็นนะฮะ Identity V อย่างนี้นะครับผม เอ ไอ เค Ark อย่างนี้ เกม เอ่อ บีท เทพมร เทพมรณะนะฮะ โปเกมอนอะไรอย่างนี้นะครับผม ที่ผมแบบเคยเคยเล่นมานะครับ แล้วก็ผมจะก็ยังมีอย่างอื่นนะฮะ ที่แบบผมจะทำก็คือ รีวิวของกินต่างๆนะฮะ ที่ผมเคยรีวิวไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะนะครับผม จริงๆผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อย อ่า มีเวลาว่างนั่งทำเท่าไหร่นะฮะ ผมก็ต้องทำงานด้วยนะครับ อย่างที่ผู้ชมเห็นว่าผมจะคลิปก่อนๆผมจะลงแบบอาทิตย์ละ สองถึงสาม คลิปเลยล่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมก็ลงประมาณ หนึ่ง คลิปบ้าง สอง คลิปบ้างต่อสัปดาห์นะผมก็ด้วยเวลาว่างของผมด้วยเนาะ แล้วก็ผมจะมีทำ เอ่อ รีวิว อ่า ที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ผม ที่ผมจะไปเที่ยวนะครับ ก็รีวิวคาเฟ่นะฮะ รีวิวของกินต่างๆ อ่า แล้วก็กินของกิน อ่า กินของกินอะไรล่ะ อืม เรานี่ จะทำคล้ายๆแบบ เอส เอ็ม อาร์ ที่เขา เขา เขาทำกันนะนะฮะ ผมก็จะทำแบบนั้นนะ ผมอยากทำแบบนั้นบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นะ แล้วก็เล่นเกมนะครับ ผมก็จะเอาเกมต่างๆมาเล่นนะครับ ก็ไม่ใช่เกมนี้เกมเดียวดอกนะครับผม ผมก็จะเอาเกมอื่นมาเล่นบ้างนะฮะ ปะปายก็เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาการไม่ค่อยดีแล้ว น่าจะได้เล่นเกมแค่เกมสองเกมนะครับ ก็เกมอื่นก็ต้องรอต่อไปนะฮะว่าผมจะมาเล่นเมื่อไหร่นะฮะ ก็ต้องดูโทรศัพท์ข้างหน้าของผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่เล่นเกมนะฮะ แล้วก็รีวิวที่เที่ยวที่ต่างๆนะ ของ ของกินนี้ก็เอาไว้ทีหลังนะฮะ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ผมไปไหนก็ไม่ได้นะครับผม ที่เที่ยวนี้ก็ผมจะไปเที่ยวก็ไม่ได้ด้วยฮะ ติดโควิดผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ นะ อาการบ้านเมืองตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ที่ผมจะทำก็ต้องรอไว้ต่อๆไปนะ ช่วงนี้ก็ได้แต่นั่งแคสเกมนะ เล่นเกมไปเรื่อย ก็อาจจะมีเกมอื่นบ้างเข้ามาแซมๆด้วยนะครับผม นะ สำหรับช่องผมนี้ ผมบอกไว้ก่อนก็ประมาณนี้นะฮะ รอสถานการณ์แบบโอเคเมื่อไหร่ก็ <laughs> ก็น่าจะอีกสัก สองถึงสาม ปีนะ ผมว่านะ กว่าโควิดมันจะหาย กว่าสถานการณ์มันจะแบบคลี่คลายนะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปท่องเที่ยวนะ แบบรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ ร้านคาเฟงคาเฟ่แบบนะ ที่ผมจะไปนะครับผม ของกินต่างๆนี่ที่ผมเคยทำไว้ แล้วก็ เอส เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม อาร์ นะฮะ ที่ผมจะทำ ก็รอดูนะฮะ ก็อยู่ๆก็ด้วยกันต่อต่อไปนะครับผม อยู่ด้วยกันจนผมแบบทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอเล่นนี้ให้จบก่อน อ่า ผมก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับอนาคตของช่องของผมนะครับผม ที่ผมจะทำนะ แล้วก็ผมจะพูดอะไรอีก เออ ทุกคนช่วงเนี้ยมีแบบเกมโปเกมอนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ผมก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะ ตอนนี้ผมต้องขอไปศึกษาดูก่อนอะ ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นไอ้หลายๆเจ้าอะ เขาอาจ อาจจะมาเอามาเล่นแล้วแหละ อาจจะเห็นโฆษณาบางใน YouTube อะไรเงี้ย ในเกมบางเกมอะ ที่เขาเอามาอาจจะลงมาลงแล้วด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอไปศึกษาแล้วแบบเล่นสักแป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมว่าเป็นเกมโปเกมอนอีกเกมหนึ่งที่แบบผมชอบนะ แบบเป็นแบบเกมแนวโมบ้าอะไรไอ้ อาร์ โอ วี เลยอะนะครับผม เอาโปเกมอนมาสู้กันแบบเป็นด่านอะ เก็บลูก เก็บลูกบอลอะไรเงี้ยนะ ผมว่าน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนนะครับผม อ่า คลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยก็ประมาณนี้ครับผม นะ สำหรับอนาคตของคลิปต่อๆไปนะฮะ อนาคตของช่องของผมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าเอาไว้มีเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ พยายามทำให้ถึงยอดเร็วๆนะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ช่วยๆกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม See you goodbye.